สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับจากช่องแม่ดำตัวกลมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Moonlight Blade อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือเทคนิคนะครับการลง Battle Royale นั่นเองนะครับซึ่งนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับพร้อมกับวิธีการเล่นนะครับในส่วนของโหมด Battle Royale นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ทำปาร์ตี้ให้ดูเนาะจะเป็นเทคนิคสำหรับคนที่เล่นโซโล่หรือว่าเล่นคนเดียวเออไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมาแชร์เทคนิคพร้อมกับวิธีการเล่นนะครับ ในรอบที่ผมเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งนะแต่ผมจะพยายามเข้าไปอยู่ในส่วนของ top สิบให้ได้แล้วกันนะครับอ่ะ ก่อนอื่นเลยครับผู้ชมก็มาที่เมนูนะครับแล้วก็เลือกที่ประลอง นี่ครับ สนาม Battle Royale เนี่ยจะอยู่ด้านขวาสุดนะครับ เวลาก็จะมีตั้งแต่เที่ยงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสอง แล้วก็หกโมงถึงเที่ยงคืนนะครับ รางวัลที่จะได้ก็จะเป็นแผ่นป้ายนะครับแผ่นป้ายชนะเหมือนเคยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นแบบโซโล่ให้ดูแล้วกันนะครับกดเข้าไปครับคุณผู้ชมเราก็ อยู่ในโหมดของ Battle Royale มาที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าผิดแผนนิดนึงตอนแรกผมจะกดโซโล่มาแต่ว่า มันหาห้องไม่ค่อยเจอนะครับก็เลย พาเพิ่มมาอีกสองคนนะครับได้แก่ เอ่อไปหูนะครับกับ จัสตินนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีเล่นนะในส่วนของ Battle Royale แล้วก็เทคนิคนะครับ ที่จะทำให้คุณผู้ชมไปอยู่ประมาณ top สิบนะรอบนี้ไม่รู้จะที่หนึ่งหรือเปล่านะครับแต่น่าจะติด top สิบนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกัน ก็ถ้าเกิดใครเล่น Free Fire มาก่อนมันก็จะคล้ายๆกันเนาะเปลี่ยนจากปืนเป็นดาบแค่นั้นเอง อันนี้ผมเป็นคนโดดร่มนะครับเดี๋ยวเราจะลงสักวัดระฆังทองแล้วกันออกซ้ายนะครับ คือไม่ว่าคุณผู้ชมจะเล่นอาชีพอะไรก็ตามแต่นะสามารถเปลี่ยนอาวุธที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สามารถเล่นอาชีพบู๊ตึงได้ด้วยนะครับดาบคู่อ่า คืออาชีพดาบคู่ยังไม่มาแต่คุณสามารถใช้ดาบคู่ในโหมด Battle Royale ได้นั่นเองนะครับใครที่อยากใช้ skill ดาบคู่ ก็ลองมาเรามาเล่นโหมดนี้บ่อยๆแล้วกันเอออาจจะได้สัมผัสดาบคู่นั่นเองนะครับ มาถึงเนี่ยคือรีบเก็บของเลยเก็บ skill เก็บอะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ตัวนะครับกล่องต่างๆรีบเก็บ เราจะไป เอ่อวัดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์ คุยกับเพื่อนก่อนนะโอเคเราไปวัดระฆังกัน
วัดระฆัง
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าตรงนั้นน่ะของมันเยอะครับ มีคน
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงสักครู่สักครู่
เบอร์สี่ใครเนี่ยอ๋อ เบอร์สี่เพื่อนเรา
เก็บของให้ได้นิดนึงก่อนเดี๋ยวไป
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้ไปบวกแบบ
ผมว่าตรงตรงวัดตรงวัดไม่ค่อยมีใครเดินไปผมเห็น มันไกลอยู่
นี่ได้ครับ
เราไปเก็บ skill เก็บของทองตรงนั้นน่าจะมีอยู่
พี่ไป แถววัดระฆังเหรอ
<laughs> ใช่
ไม่มีวัดสมเด็จนะพี่
เอ้ย
<chuckles>
ก็ต้องต้อง
ไปไปเถอะ
ต้องสร้างแพทเองอะไรก็ได้
<chuckles>
ยังไม่มีใครไม่มีใครมาแย่งของเลยเราได้ของดีแน่ที่นี่
ลืมบอกนะ
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยมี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 คนอยู่
ผมมีแค่สอง skill อะ
แต่
skill เดิมเลยพี่
ผมมีสี่แล้ว ผมมีสี่นะโอ้ยมีตีหนึ่งมีตีหนึ่งมีสองตีสู้กันอยู่อย่าเพิ่งเข้าไปนะ
โอเคโอเค
หลีกเลี่ยงครับหลีกเลี่ยง
เก็บของรอบนอกก่อนก็ได้มั้งพี่
ใช่ใช่มันมี
รอก่อน
เขาสู้กันอยู่ สองตี
โอเค
อ่าอาวุธเนี่ยเมื่อคุณผู้ชมได้มาก็ อย่าลืมกดเปลี่ยนนะครับอาวุธมันต้องกดเปลี่ยนด้วย โอเคมีสองตีสู้กันอยู่นะ เหมือนเขาจะได้ของไปหมดแล้วอะไม่มีของให้เก็บเลย
เดินเป็นเพื่อนเลย พี่ตีพี่ตีกันไปเลยผมไม่เกี่ยวพี่เอาเลยครับ พี่พี่เฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะผมว่าอย่าเพิ่งเข้าผมว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเลยเขาของครบเลย
ไม่เอาบอก ไม่เอาไง พี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
อ่าเรียบร้อยตายยังไงออกมาก่อน
ช่วยด้วย
โหอยู่ตรงไหนเนี่ยสองทางเลย
อยู่ตรงตรงกลางเลยพี่ช่วยด้วย
เข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะ จัสติน
ตีมัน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 เอาให้ตายพี่เอาให้ตายเอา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 ให้
ตีมัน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 
โอเคล้มก่อนล้มก่อน
ตายเอาตายเออ ลุมมันก่อนลุมมันก่อนลุมมันก่อนเอามันก่อนเอามันก่อน
พัดทองนี่มา
ถอยถอยก่อนไหมพี่ถอยก่อนไหมถอยก่อนเนาะ
ของเน่า ได้นะเราไล่ได้นะ นี่เนี่ยตัวขวาดินี่นี่ตัวขวาก่อน
เราไล่ได้อะ
ใกล้ตายน่ะ
วิ่งวิ่งตามเลยวิ่งตามเลยวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม
เดี๋ยวลาไกลๆ มีดาวดาวไปแล้วตัวดาวปล่อยเลย
เอาเอาเอา
นั่นตัวที่ยืนอยู่
พุ่งเตะพี่
ตัวยืนอยู่นั่นนะตัวนั้นแหละ
ลอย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  แจ๋ว
น็อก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 
เอาตัวที่ยืนอยู่
เอ้ย
มีตัวหนึ่งข้างหลังเราเห็นนะ
ตัวหนึ่งใช่ไหม
ไปไหนละ
น็อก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 
นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่ตรงผม
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ล่วงก่อนแล้วกัน โอเคได้ของนะพยายามเก็บของนะครับที่มันเป็นลูกศรขึ้นครับก็จะได้ค่าพลังเพิ่มนะผู้ชม ส่วนอาวุธกดใช้งานเองด้วยเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน โอเคเปลี่ยนเป็นทวนเหมือนเดิมทวนทอง โอดทิปเก็บมาด้วยนะครับเป็นยานะครับ
ของ
กำลังเข้าไปฮะ ได้แล้วได้แล้ว มันโดนสตันอยู่ ตัวดาวปล่อยไปก่อนได้เอาตัวที่ยืนก่อน โดนโดนโดนเยอะเลยแหละ ดาวละเหลืออีกตัวหนึ่งนู้นนู้น เฮ้ยเพื่อนหนีเลย <laughs> ทำไมเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ
น็อก
หรือว่าคนละตี้กัน
เรียบร้อยพี่ตายเลย
คนละตี้กันไหม
ตายแล้วตายแล้ว
ใช้เป็นใช่ไหม
เมื่อกี้แม่งเข้ามาตีผมแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย
เอ้ามาจากไหนเนี่ยนี่นี่คนนึงคนนึง ดาวละข้างหลังเขาข้างหลัง หน้าประตู ตี้เดียวเนี่ยเมื่อกี้เขาเดินหนีไปสองคนเนี่ย หนีเพื่อนหนีเพื่อน
แต่ตอนตอนผมตีมันตายเลยนะแต่ตอนผมตีเขาตายเลยนะ
เอาเหรอยังไงคนละตี้
ใช่ใช่
อ้าวมาคนเดียวอย่างนี้ก็
ผมมี skill stun หมู่นะพี่ตันได้
เรียบร้อย
ไปพี่วงวงจะบีบแล้วพี่อีกสี่วิ
โอเคเดี๋ยวฆ่าเขาไปด้วยเปิดได้ของ
โอเค
โถเก็บของมาเยอะเหมือนกันนี่เราเนี่ยไป
วงค่อนข้างไกลนะพี่
ไปไปไป
สองตัวพี่
เอาตัวเอาตัวหนึ่งตัวที่ใกล้ที่สุด
โอเคโอเค
วิ่งไปดูแล้ว
เขาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเออเขาบวกกันอยู่ฝั่งแม่น้ำพี่ตรงข้าม
มีบอสมีบอสอยู่ตรงนี้นะมีบอสอยู่ตรงนี้
ครับพี่
เอาบอสก่อนไหมเอาบอสก่อนไหม
เพื่อเราเปิดบอสนะ
เอาบอสก่อนไหมเอาบอสก่อนไหมเอาของไหม
เอาของก่อน ใช่ใช่ใช่เอาของก่อน ดูดูศัตรูรอบๆด้วยนะ เฮ้ยไม่มีคน อยู่นู้นคนหนึ่งเห็นไหม มันรอมันรออยู่เห็นไหม เอามันก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันแจม สวย เอาให้ตายก่อน น่าจะตายเลยนู่นมันเอาบอสอยู่ฝั่งนู้นนู่นข้างหลังเราข้างหลังเราเห็นไหม
ตายแล้วตายแล้ว
ด้านหลังเราหลังเรา
บอสไม่ต้องเอาแล้วเอาเอาข้างหลังก่อน ตัวนี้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 เราอยู่เล่นเราอยู่ เอาคนนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปข้างหลัง
โอ้โห skill ดาบเสียนจัด
ดาวเรียบร้อยครับ นู่นไล่เพื่อนเราอยู่ ดาวสวยครับ เอาให้ตายเพื่อความชัวร์
เออเขาวิ่งกันอยู่บนเนินพี่ตีหนึ่งตีหนึ่งอยู่บนเนินตีบอสอยู่ครับ
โอเคเขาตีบอสอยู่เหรอโอเคโอเคไล่เลย
ใช่ใช่ใช่
เอาสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
เวลาเข้าไป
เลือกตัวใกล้สุดนะพี่ตัวใกล้สุด ตัวใกล้สุดนะเอาตัวใกล้สุดตัวใกล้สุดตัวใกล้สุด
โอเคไล่ละ
สวยละ
ได้ละตัวหนึ่ง ยูโรเนี่ยยูโรเนี่ยใกล้สุด
โอเคพี่ได้ได้ได้
โอ้โอ้โอ้หลัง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 
น็อกพี่ตัวนึง
เปลี่ยนเลยถ้าน้องตัวเปลี่ยนเอาตัวพัดต่อ เลขคู่ผมก็ได้เลขคู่ผม
โดนโดนฟอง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 
ไปไหนละ เป้าหมายหายไปไหนเนี่ย
อยู่นู่นไกลมากพี่เขาอยู่ไกลมาก
โอ้ยเฮียบอทตบ โอ้ย
ทอเหรอ
โดน
ครึ่งหลอด
ทอเอ้ย
โดนโดน
นะพี่ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดตีครึ่งหลอด
ทออยู่ตรงนี้ทออยู่ตรงนี้
กินยาไปหนึ่งครับกินยาไปหนึ่งโดนโดนอยู่ โอเค เอาใครเอาใคร
เอาเสื้อแดงพี่เสื้อแดงเสื้อแดง
ทอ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  ทอจะตายแล้ว
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป กำลังเข้าไป
ทอเป็นแมวแปลงร่างเป็นแมวอยู่
จะตายหมดทั้งตี้แล้วพี่จะตายหมดตี้แล้ว
เหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่งข้างหลังนี่ ตัวยูอ่ะดูยูอ่ะ
โอเค
อูโยอ่ะอูโยยืนอยู่
น็อกพี่น็อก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 หมดน็อกเลยเขาน็อกเลย
อูโยยืนอยู่นะอูโยยืนอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย โอเคเรียบร้อย
เอ๊
บอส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 
โอ้ของทอง
วงอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยเข้าวงก่อน
วงอยู่ไหนเนี่ย
เข้าวง
โอเค
วงไม่มีแล้วนี่มันเหลือตีสุดท้าย
ที่สุดท้ายเราได้ที่หนึ่ง
ยังยังเหลือเหลืออีกตีหนึ่ง
โอเคเอ้ยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมปลอมปลอมเป็นกวางอยู่ปลอมเป็นกวางอยู่
นั่นนะ
นู่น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 
ปลอมเป็นกวางปลอมเป็นกวางอยู่ปลอมเป็นกวางอยู่ปลอมเป็นแมวปลอมเป็นกวางเต็มเลย
เฮ้ยมันปลอมเป็นสัตว์อยู่เฮ้ยนั่นน่ะ เฮ้ยมันไม่ล็อกเป้าวะ
นี่ไงจับบาจับบาจับบาเนี่ย
เอาอีกตัวก่อนก็ได้
ตายหนึ่งพี่
นี่โดนแล้วตัวนี้ เอาสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง ยูเบบี้ยูเบบี้ยูเบบี้
ยูเบบี้ยูยูเบบี้ยูเบบี้
ดาวแล้วเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยดาวแล้วเปลี่ยนเลย
ตายพี่ตาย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 แล้วตายแล้ว
ตามหมดยัง
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายยังไม่ตาย
ไหนว่าอ๋อนี่นี่นี่ ไอสัตว์ที่วิ่งอยู่มันใช่คนเหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ไปดิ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 
ดาวแล้วดาวแล้ว มัน
เรียบร้อย
มันไม่
สวย
ไม่เห็นล็อกเป้าสัตว์ได้เลย
เอ้ยกูน็อกนี่หว่าที่ไหน
ช่วยปิดก่อน
เออไม่ไม่ไม่สามารถล็อกได้พี่แต่ว่าต้องรอให้เขาเป็นคนครับพอเขาเป็นคนเขาจะเขาจะไอ้นี่
อ๋อตอนเราเป็นคนก่อนใช่ไหมโอเค
ใช่
อันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ย เราชนะแน่นอนที่หนึ่งสวย ไปไหนจ๊ะออกนอกวงไปเถิด
ทำไมเขามีชุบตัวเองอ่ะเขามีชุบตัวเองเหรอ
เอ้ยโหวง
โอ้วง
วงไม่มีแล้ว
โอ้ตายตายตายรอดไหมเนี่ย
กินยาสู้กินยาสู้
อยู่ไหนเนี่ย วง ไม่มียาแล้วพี่
แล้วไปอยู่ไหนอ่ะอีกคนนึง
น็อก ไม่รู้ เอ้าไปไหนอ่ะ
โอ้ยโดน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 
เออตัวเขาอยู่ไหนอ่ะเขาชนะได้เนี่ย
เอ้า
มันแอบอยู่มันแอบอยู่แอบอยู่แน่แน่น็อกว่า
ใช้ยาเหรอเขาใช้ยาเหรอแอบอยู่ในวงยาเหรอ
เฮ้ยเราน็อกว่ะ เฮ้ยมันไม่มีวงกลมเลยนะมันแอบได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเอ้ามันคืออะไรอ่ะ
ที่สองวันที่หนึ่งอยู่ที่ไหนเนี่ย
เออ ไม่คือมันไม่มันมันมียาเยอะแน่เลยว่ะใช่ปะ
ใช่น่าจะใช่พี่รับยาเก็บยาเยอะๆอะน่าจะได้น่าจะใช่
เออแม่ ได้ที่สองเฉย
โอ้โห
โอ้โ
หา
อะไรวะ
ห
หาตัวไม่เจอ
โอ้โหอย่างเซ็งเลย
มันกินยาสู้เมื่อกี้ผมว่า โอเคครับก็คุณผู้ชมเซอร์ไพรส์นิดนึงเจอเทคนิคเหนือเทคนิคนะครับก็คือ รอบสุดท้ายคนสุดท้ายเมื่อกี้ผมเห็นแล้วแหละ แล้วเขาไปซ่อนตัวนะผมคิดว่าเขาน่าจะกินยาสู้นะครับแล้วทีมผมไม่มีใครมียาแล้วก็เลยแบบ เออได้ที่สองเฉยเออถือเป็นเทคนิคที่ดีนะ คนสุดท้ายนี่แบบฉลาดนะครับเออเขาแบบไปแอบแล้วก็กินยาสู้นะครับก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีนะ ลองไปใช้กันได้นะครับอ่าเบื้องต้นสรุปก่อน Battle Royale ว่าวิธีการเล่นคือยังไง คล้ายๆ Free Fire นะครับก็คือคุณผู้ชมค่าพลังเท่ากันหมดโดดร่มลงไป เก็บอาวุธเก็บ skill เก็บอของช่วยพวกจับหรือว่าพวก stun ก็ได้นะครับแล้วก็เก็บยานะเสร็จเนี่ยเริ่มเข้าเทคนิคเลยก็คือเดินตามเพื่อนตลอดนะครับอย่าให้โดนลุมอย่าแยกกับเพื่อนเด็ดขาดเพราะค่อนข้างเสียเปรียบโดยเฉพาะคนที่กดโซโล่มานะครับเพราะว่า Battle Royale เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกดมาเป็นปาร์ตี้กันนะครับค่อนข้างจะมีทีมเวิร์กถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ได้มาเป็นทีมก็สามารถสื่อสารในเกมได้นะครับก็พยายามเกาะกลุ่มกันไปนะครับเพื่อที่จะได้อันดับที่หนึ่งหรือว่าอันดับ top สิบเนี้ยของมันก็จะได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์นะครับเทคนิคนะครับการลง Battle Royale นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพร้อมกับวิธีการเล่นนะก็เล่นไม่ยากนะครับพยายาม เกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับถึงแม้ว่าคุณจะได้ไม่เก่งก็ตามแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนเล่นเก่งก็ถือว่า มีโอกาสที่จะติด top สิบนะครับประมาณนี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า